สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับอยู่ผม SXmusel แล้ววันนี้เราอยู่แบบที่มีชื่อว่า Swimming League นั่นเองนะ ไม่สี Swim League ทุกคนก็เปิดมาเขาให้ผมรับเพชรนะทุกคนสองร้อยเม็ดอ่ากดรับมาเลย แล้วก็ปิดไปนะทุกคนอันนี้ทุกคนเป็นไงอันนี้คือผมล่ามบึกเลยนะ พร้อมจะว่ายน้ำทุกคนแต่นี่เขาให้เราไปฝึกแต่ละส่วนนะ เพื่อจะได้ว่ายน้ำได้ไวขึ้นทุกคน นี่ตรงนี้ทุกคนเป็นการแข่งนะผมว่าน่าจะเป็นงั้นทุกคน แล้วก็มี quest นะ quest เข้าเกมครั้งแรก แล้วก็ อันนี้เป็นอะไรอ่ะ อ๋อ รับของรายวัน โอเค มีตัวละครให้รับทุกคนเป็นตัวละครใช่ปะผู้หญิงไม่ไม่ค่อยชอบทุกคน ผมชอบผู้ชายมากกว่านะ แล้วก็ตรงนี้มีร้านค้าทุกคนใช้เพชรซื้อของได้นะ จะเป็นเหมือนกินแล้วมันได้ส่วนแต่ละส่วนใช่ปะไหนลองซื้ออะไรแฮมเบอร์เกอร์อ่ะทุกคนมาลองซื้อซิซื้อได้นะทุกคน ก็กดกระเป๋ากดใช้ อ๋อเป็นบูธทุกคนเป็นบูธไหนลองออกกำลังกายออกส่วนหลังเอ้ยทุกคนเดี๋ยวผมกินน้ำยาบูธมานี่ส่วนขาทุกคนส่วนขา ส่วนขาอยู่ไหนอะ <coughs> อ๋อตรงนี้ทุกคนอยู่ตรงนี้ เนี่ยมีเพื่อนออกพอดีทุกคน เดี๋ยวผมไปแทนที่เพื่อน อ่า กดคลิก คลิกออกกำลังกาย โอเคนะครับ ผมก็ได้ออกส่วนขามาสักระยะหนึ่งนะ ก็ได้มาทั้งหมด สามพันสี่ร้อย ทุกคนเป็นไงดู ดูต้นขาผมทุกคนดูต้นขาผมดิ แข็งแรงนะทุกคน ไหนลองออกอันนี้ทุกคนเป็นกล้ามหน้าท้องนะ ใช่ปะใช่กล้ามหน้าท้องทุกคน ก็ผมได้เล่นมาสักระยะกับการฝึกอะไรนะ กล้ามหน้าท้องทุกคนผมก็มาดู quest นะ ก็มี achievement ให้รับนะทุกคน เป็น achievement สองอันนะ ถ้าเรารับครบทำเสร็จทุกอันเนี่ยก็จะได้เพชรหนึ่งร้อยเม็ดนะทุกคน เพชร อ๋อ นี่ผมได้เงินมาทุกคนสองร้อยบาท ผมมาเปิดขายได้นะ ขายไปละห้าสิบได้เป็นสัตว์เลี้ยงทุกคน สัตว์เลี้ยงหน้าตาเหมือน Bubble Gum Simulator นะทุกคน ไหนเปิดที่ฟอง ไข่ไข่สวยอยู่นะ คล้ายๆกับโปเกมอน คูณหนึ่งจุดหกทุกคนได้ uncommon นะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อ๋ออ๋อโอ้ ผมนึกว่าจะหายากกว่านี้ โอ้จบละ ขอตัวดี อ๋อ ตัวเดิมทุกคนได้หมูสองตัวนะ ใส่มา อ๋อ ก็ฝึกดีขึ้น แล้วก็ไม่อะไรมาก แล้วก็มีรับของเวลาทุกคน ถ้าเราเล่นทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ย <coughs> ประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าๆทุกคนก็ได้สัตว์เลี้ยงตัวนี้นะ เป็นคูณยี่สิบทุกคน ไหนผมลองแข่งดูละทุกคน ว่าผมจะได้ที่ไหนนะ สี่ สาม สอง หนึ่ง เริ่มมานะทุกคน นี่ทุกคนเป็นไงทุกคนแบบท่าพร้อมทุกคน โอ้ทุกคนแม่งหมื่นห้าสี่แสนของผมยังสามพันเจ็ดเลยนี่เป็นไงยืดกล้ามเนื้อลุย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 สามสองหนึ่ง go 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 กด แซงทุกคนเอ้ยผมต้องชนะคนนี้เซฟี่ เซฟี่เซฟี่ อุ้ยแซงแซงแซงโอ้ยเซฟี่มันแซงผมทุกคน อุ้ย เอากว่านี้เร็วเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้ โอ้ทำได้แค่นี้เองเหรอวะ โอ้ยไอ้ซามูเซลเอ้ย โอ้ยเพเร็วแม่ง เฮ้ยหรือชนะ เอฟซีพี ซามูเซล กระโถกระโถอุ้ยโอ้ยต่างกันกระจิงเดียวเอง โอ้โห โอ้ทีโลโอ้ทีโลทุกคนทีโล ที่หกทุกคน ได้สิบบาทโอ้โห ค่านั่งแท็กซี่ยังไม่มีเลย อะไรเนี่ย โอ้ทุกคนผมยังอ่อนแออยู่อะ ไหนทุกคนผมมีอ๋อมีมีไข่ห้าร้อยด้วยทุกคน ไหนลองเปิดใส่เลี้ยงเพิ่มซิมันใส่ได้กี่ตัวใส่ได้สามตัวนะอีกตัวคงไม่เป็นไร เปิดมา ขอมากกว่า uncommon ปึ๊บได้แล้วอ่าใช้ได้อยู่ โอเคนะครับหลังจากที่ผมฝึกมาเนี่ยผมก็ได้หนึ่งหมื่นห้าพันเรียบร้อยแล้วนะหลังจากที่เรามีสัตว์เลี้ยงเนี่ยจะง่ายขึ้นทุกอย่างทุกคน สัตว์เลี้ยงนี่คูณเยอะมากนะแป๊บๆผมก็ออกออกกำลังกายได้หมื่นห้าทุกคน รับ achievement รับ achievement โอเคมาว่าคราวนี้แหละเซฟี่อ่ะก็แค่ใต้ตีนผมทุกคนไหนทุกคนปะ โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็ตั้งท่าทุกอย่างพร้อมเรียบร้อยทุกคนเพลงมาทุกคนเพลงมา ไอเซฟี่ เฮ้ย นี่ไงนี่ไงนี่ไงอืม ผมไวกว่านะกูไวกว่านะ ผมไวกว่าทุกคนผมไวกว่าเซฟี่ทุกคน ไวกว่านิดนึงนะ คราวนี้แหละต้องไปที่โลวะ เอ้ย ไกลเลยไกลเลย ไอเซฟี่เอ้ยมันจบแล้วไอเซฟี่มันจบแล้ว กูชนะไอ้ควายกูชนะไอ้เหี้ยกระจอก เซฟี่ก็ไม่เท่าไหร่ทุกคนเซฟี่ก็ไม่เท่าไหร่มาใส่ห่วงยางอยู่นะเนี่ยมันกระจอกทุกคน ผมไม่ต้องใส่ห่วงยางเลย อุ้ยผมแซงมาไกลนะใครอยู่นะนิดนึงเนี่ย ชนะแล้วชนะแล้วเซฟี่กระจอกเอ้ย แค่นี้โอ้โหทุกคนแค่นี้จิ๊บจิ๊บ นี่ไง อย่างนั้นผมก็ที่ห้าทุกคนไม่ที่โหลนะ เหมือนเซฟี่ทุกคน เอาไว้คลิปหน้าทุกคนถ้าเกิดผมจะชนะไอ้คนอันดับหนึ่งเนี่ยเทมเพสทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับทุกคนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยถ้าอยากให้ต่อ อี พี หน้าเนี่ยขอสักสิบไลค์ก็พอนะทุกคน อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ผมด้วยนะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบายจุ๊บๆ